คุณผู้ชมครับมีชาวบ้านร้องเรียนมาที่เนชั่นระวังภัยนะครับบอกว่าอยากให้ไปตรวจสอบแหล่งมั่วสุมหน่อยนะครับแหล่งมั่วสุมในที่นี้ก็คือย่านสะพานพุทธนะครับเพราะว่าทุกค่ำคืนจะมีทั้งเยาวชนและก็นักศึกษาลงไปมั่วสุมกันไม่ไปสูบบุหรี่ดื่มเหล้าก็เล่นการพนันนะครับเรื่องนี้และก็สถานที่แห่งนี้เป็นจริงอย่างไรวันนี้คุณนพดลศรีทวีกาศพาลงไปตีแผ่เรื่องนี้ครับ
ทีมงานรายการระวังภัยลงพื้นที่สำรวจบริเวณโดยรอบสะพานพุทธยอดฟ้า หลังได้รับร้องเรียนว่าสะพานแห่งนี้ถูกกลุ่มนักเรียนนักศึกษาทั้งในและนอกเครื่องแบบ เข้าไปใช้เป็นสถานที่มั่วสุมดื่มสุรา และมีพฤติการในเชิงชู้สาวไม่เหมาะสม บ่อยครั้งที่เกิดกรณีทะเลาะวิวาทและมีการทำร้ายร่างกายกัน ระหว่างการสำรวจพบว่ามีกลุ่มนักเรียนนักศึกษารวมตัวกันเป็นกลุ่มๆบนตัวสะพาน ในจำนวนนั้นมีไม่น้อยที่ล้อมวงดื่มสุรา ขวดเบียร์ขวดเหล้าวางเกลื่อนอยู่บนทางเท้าและบนราวสะพาน บางกลุ่มส่งเสียงดังสร้างความรำคาญให้กับผู้พบเห็น
มาเยอะก็คือเป็นวันเสาร์นะพี่ขาขึ้นมาบนสะพานเรื่องต่อยเรื่องไอ้เนี่ยมีเรื่องต่อยกันเรื่องไม่พอใจ อาจจะมีแย่งสาว อาจจะไม่คู่อริอะพี่พูดง่ายคู่อริใช่ แล้วก็มีแบบมีดดาบขนาดเนี้ยไล่กันทางนู้นบ้างทางนี้บ้าง บางทีก็ตีกันตรงหน้ารถเนี่ยรถเนี่ยลูกชิ้นก็มีจากข้างล่างหิ้วขึ้นไปกินเพราะว่าบางทีเขากินข้างบนเขาได้บรรยากาศ ก็จะมีเรือวิ่งผ่านไปใช่ไหมพี่เขาก็จะได้บรรยากาศไปด้วยในตัว แต่เรื่องที่คนเราขึ้นไปกินอ่ะ มันก็เป็นอย่างนี้ประจำ
อ๋อประจำมีมานานหรือยัง
จ้า มีตั้งแต่มีสะพานพุทธแล้วอยากให้มาไม่อยากให้มามั่วสุม
นอกจากกลุ่มผู้ค้าย่านสะพานพุทธแล้ว ประชาชนทั่วไปที่เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าในย่านนี้ เรียกร้องให้ตำรวจเข้ามาจัดระเบียบบริเวณบนสะพาน เพราะทนเห็นสภาพที่เป็นอยู่ไม่ไหว ที่สำคัญบ่อยครั้งที่เกิดปัญหาอาชญากรรม ทั้งจี้ปล้นและยกพวกตะลุมบอนกัน เสี่ยงที่จะโดนลูกหลง ทีมงานได้สอบถามถึงสาเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นนิยมใช้สะพานแห่งนี้เป็นสถานที่นัดหมายรวมตัวกัน ส่วนใหญ่บอกตรงกันว่าเพราะบรรยากาศที่นี่ดี
มาเดินเที่ยวเฉยๆค่ะใช่
อ๋อปกติมาบ่อยไหม
มาบ่อยค่ะ ถ้าเห็นท่าไม่ดีเราก็ วิ่ง <laughs> ก็มากันบ่อย ประมาณ 4-5 คนนะคะ ป้องกันตัวค่ะ ถ้าเขาสวนมาเราก็สวนกลับ
3-4 ทุ่มอะค่ะ
อ๋อ3-4 ทุ่มกลับ แล้วมีซื้อเบียร์ซื้ออะไรมากินกันไหม
ไม่ค่ะ
เรื่องไอ้พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่มีนะ
มีแต่ปลาหมึกอะค่ะ
เวลากลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขี่รถก็อันตรายหน่อย
ส่วนใหญ่มาบ่อยไหม
ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ค่ะ ดูวัดนี่เห็นแบบดูสวย
ทีมงานรายการระวังภัยได้รับการยืนยันจากตำรวจสน.บุปผารามว่า มีความพยายามในการกวดขันกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาที่มีพฤติการมั่วสุมบนสะพานพุทธยอดฟ้าเป็นประจำ โดยการตั้งด่านตรวจบริเวณตีนสะพานฝั่งธนบุรี เพื่อตรวจค้นอาวุธ บางส่วนได้เจรจาให้เดินทางกลับบ้าน
ป้องกันเหตุพอดีมันมีเหตุชิงทรัพย์บนสะพานพุทธนะครับมีเหตุชิงทรัพย์มีอะไรต่างๆเนี่ยข้างบนนะครับมันจะมีเหตุบ่อยพวกมิจฉาชีพด้วยนะครับแอบแฝงเข้ามามีการฉกชิงวิ่งราวกันบ่อยก็ตรวจสอบตลอดครับก็เตือนนะเตือนได้ซื้อของอะไรก็รีบกลับบ้านนะครับ
ตำรวจยอมรับว่าในย่านสะพานพุทธมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อย อยากให้ผู้ปกครองรวมถึงสถานศึกษาช่วยกวดขันเด็กนักเรียนนักศึกษา ยุติพฤติการใช้สะพานพุทธเป็นแหล่งมั่วสุม ซึ่งตำรวจจะกวดขันไม่ให้เด็กและเยาวชนเหล่านี้กระทำพฤติการไม่เหมาะสมบนสะพานแห่งนี้ต่อไป สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพ นพดลศรีทวีกาศทีมข่าวระวังภัยรายงาน
คุณผู้ชมครับทุกวันนี้มีการแชร์คลิปตำรวจเป็นจำนวนมากในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับโดยเฉพาะตำรวจจราจรก็มีทั้งมุมลบมุมบวกแล้วครับล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยแก้ปัญหาเรื่องนี้ซะเองเลยนะครับโดยการจัดสายตรวจอัจฉริยะขึ้นมาสายตรวจนี้นะครับก็นำเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือเจ้าหน้าที่นั้นจะต้องติดกล้องบันทึกภาพไว้ตลอดเวลาเรื่องนี้จะสามารถแก้ปัญหาได้หรือไม่ไปตรวจสอบกับคุณกรกมลอักษรเดชครับ
เขารูดซ้ายมาแล้วเขาเมาเขาไม่ยอมไงผมมาทางตรงใช่ไหม ผมก็ตรงมาแล้วเขาเบียดไงเบียดก็เกิดอุบัติเหตุแล้วเขาเมาด้วย ผมก็เลยวิ่งไปกระชากกุญแจงั้นเขาก็พาแหกด่านอีกอยู่ดีคนเมาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
นายหานอยู่ถาวรอายุ 43 ปี คนขับรถแท็กซี่ ถูกรถคู่กรณีเฉี่ยวชนก่อนถึงด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ย่านมีนบุรี จึงได้แจ้งให้ตำรวจตรวจสอบ ตำรวจได้บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ด้วยกล้องบันทึกภาพสมัยใหม่ที่เล็กกระทัดรัด คนขับรถแท็กซี่เห็นด้วยที่ตำรวจบันทึกภาพไว้ เพราะจะได้มีหลักฐาน และเป็นเรื่องดีที่มีกล้องยืนยันการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความโปร่งใสในการตั้งจุดตรวจอย่างตรงไปตรงมา ลดการโต้แย้งระหว่างผู้ปฏิบัติกับผู้ถูกตรวจจับ และให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ค่ะเจ้ากล้องวิดีโอตัวนี้นะคะเป็น1ใน 40 ตัวนำร่องสายตรวจจราจรอัจฉริยะค่ะโดยจะถูกติดตั้งอยู่ในรถหรือหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเจ้ากล้องตัวนี้ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้เพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจหรือดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะเพื่อป้องกันและแก้ไขการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในอนาคตนะคะแล้วก็ยังสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอีกด้วยค่ะ
การทำความเข้าใจกับประชาชนและผู้ปฏิบัติงานที่จะเริ่มนำกล้องบันทึกภาพวิดีโอมาใช้จะช่วยให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้อีกทั้งช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของตำรวจ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของกล้องสามารถเคลื่อนย้ายติดตัวไปกับตำรวจหากเกิดเหตุการณ์พิเศษเช่นการฝ่าฝืนการตรวจวัดแอลกอฮอล์การหลบหนีการตรวจค้นโดยจะเริ่มใช้ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
ช่วยให้เราโปร่งใสมากขึ้นในการทำงานของเรานะครับนะประชาชนก็จะมั่นใจว่าเราทำงานแบบไม่มีนอกมีใน คือผิดก็ผิดตามผิดครับผมกล้องเนี่ยช่วยได้เยอะช่วยตำรวจได้เยอะครับผมแต่ก่อนนี้ทำงานตำรวจเราทำงานเราไม่มีการบันทึกภาพ มันก็มีข้อโต้แย้งมาแต่มีข้อโต้แย้งว่าเรา ตอบข้อซักถามของประชาชนไม่ได้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราตอบเขาไม่ได้ครับผม พอเรามีกล้องปั๊บเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะในการตอบข้อสงสัยของประชาชน
กล้องสายตรวจจราจรอัจฉริยะสามารถเก็บข้อมูลบันทึกภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่อง 6 ชั่วโมงเป็นครั้งแรกที่มีการจัดหากล้องวิดีโอมาใช้ในการทำงานข้อมูลที่บันทึกจะถูกเก็บรักษาไว้ 15 วันเพื่อป้องกันกรณีที่มีการร้องเรียนเรื่องความประพฤติไม่เหมาะสมเพื่อตรวจสอบการทำงานย้อนหลังและช่วยบันทึกภาพในการติดตามคนร้ายทั้งบุคคลต้องสงสัยหรือรถต้องสงสัยโดยใช้ภาพจากกล้องวิดีโอได้
ข้อโต้แย้งบนท้องถนน เจ้าที่ตำรวจหรือผู้บังคับบัญชานะครับเราจะทำอย่างไรที่จะตรวจสอบให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนเป็นธรรมสายตรวจจราจรอัจฉริยะนะครับก็จะเป็นการนำร่องในการที่จะดำเนินการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเอาเข้ามาช่วยเสริมในการปฏิบัติงานของตำรวจให้ มีความชัดเจนนะครับแล้วก็มีข้อมูลในการที่จะตรวจสอบย้อนหลังได้มากยิ่งขึ้น
สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพกรกมลอักษรเดช เนชั่นทีวี รายงาน
และช่วงนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนะครับสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทย ขอเชิญชมรมอาสายุวกาชาดทั่วประเทศนะครับที่ผ่านการอบรมปฐมพยาบาลรวมพลังร่วมเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยในงานชุมนุมอาสายุวกาชาดด้านการปฐมพยาบาลการนี้จะเริ่มขึ้นวันที่ 11 ถึง 14 สิงหาคมปี 2557 นี้ครับสถานที่จัดงานก็ที่แสนปาล์มเทรนนิ่งโฮมจังหวัดนครปฐมผู้ที่สนใจสามารถร่วมเข้าสมัครในโครงการนี้นะครับหมายเลขติดต่อ 02 252 5002 ถึง 3 และกด 1 ครับหมดเขตรับสมัครภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ระวังภัย 24 ชั่วโมงและ Facebook เครือข่ายระวังภัยครับทุกเรื่องราวถ้าคุณผู้ชมเดือดเนื้อร้อนใจขอให้บอกเนชั่นระวังภัยนะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ